สื่อการเรียนรู้วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การค้นหาข้อมูล การเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรก ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อยู่แล้วจะต้องใช้โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต โปรแกรมนี้เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งมีอยู่หลายโปรแกรม เช่น Internet Explorer Google Chrome ถ้าเลือกใช้โปรแกรม Internet Explorer คลิกเมาส์ที่ปุ่ม แล้วเลือกโปรแกรม Internet Explorer หรือคลิกเมาส์ที่ไอคอนโดยตรง หรือถ้าเลือกใช้โปรแกรม Google Chrome เป็นโปรแกรมเปิดเว็บไซต์ก็ได้เช่นกัน เว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เรียกว่า Search Engine เครื่องมือนี้สามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้มากมาย เมื่อเปิดเว็บไซต์ www.google.co.th ขึ้นมา หน้าจอของเว็บไซต์จะปรากฏ เว็บไซต์ www.google.com เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันทั่วโลก ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยแล้วเปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมา โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์จะไปที่ www.google.co.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีคำสั่งต่างๆ เป็นภาษาไทยในการใช้งาน เพียงป้อนข้อความหรือคำที่ต้องการค้นลงไป ในพื้นที่สำหรับป้อนคำสืบค้นข้อมูลก็จะมีข้อมูลปรากฏให้เห็น ตัวอย่างถ้ากำลังศึกษาเรื่องพลังงานทดแทน และสนใจพลังงานแสงอาทิตย์ หากใช้คำค้นว่าพลังงานทดแทน สิ่งที่ได้จะเป็นความหมายกว้างๆ เกี่ยวกับพลังงานทดแทน แต่ถ้าระบุให้ตรงประเด็นว่า พลังงานแสงอาทิตย์ สิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรง ดังภาพ การใช้คำค้นแบบไม่เจาะจง การใช้คำค้นแบบเจาะจง ถ้าต้องการค้นหาเฉพาะภาพ สามารถค้นหาได้เช่นกัน โดยพิมพ์คำหรือข้อความที่ต้องการค้นหาแล้วคลิกเมาส์เลือก ค้นรูป สิ่งที่ได้จะปรากฏภาพที่เกี่ยวข้องขึ้นมา ถ้าต้องการเก็บภาพไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถทำได้โดยคลิกเมาส์ขวาบริเวณภาพที่เลือก จากนั้นบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เราจะได้ผลจากการค้นหามากมายมีแหล่งข้อมูลหลายแหล่ง การนำข้อมูลมาใช้งานควรพิจารณาด้วยว่าข้อมูลนั้นมาจากหน่วยงานใด เช่น การค้นหาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ ลิงก์ที่ได้เป็นของสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย และเมื่อคลิกเมาส์เข้าไปในเว็บเพจอย่างแนะนำลิงก์ต่างๆ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้ให้เราเลือกอีกด้วย กิจกรรม การค้นหาข้อมูล นักเรียนฝึกปฏิบัติการค้นหาข้อมูลโดยใช้คำค้นหาธงชาติไทย แล้วนำข้อมูลจากการค้นหามาตอบคำถาม เฉลยคำตอบ